ค่ะพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องเบิง ลมแห้งแห้งจ้าอันนี้สวยออกมาแล้วเด้ค่ะแดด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 แล้วจ้าแต่ลมยังแห้งอยู่คือเก่าจ้า มาแล้วมาแล้วเลขสายด่วนก่อนเที่ยงทางเซียนอุบล สายด่วนก่อนเที่ยงแม่นๆจ้าเลขมีที่มาทางสายด่วนเพิ่นให้มาแล้วจ้า งวดวังหันเพิ่นให้มากะถือของเพิ่นเด้อค่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ผู้ใดที่รอคอยเนาะค่ะจอบตาเนียมมาแล้วจ้ามาด่วนๆฝ้าวมาเบิ่งฟังให้จบฟังให้เข้าใจแล้วก็นำไปลงทุน แต่ว่าสิซื้อได้บ่พี่น้อง เลขตัวนี้รู้สึกว่าสิต่อยบ่ได้เลยเด้จ้า เอาค่ะหยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะสำหรับตัวเลขสายด่วนสายด่วนแม่นๆก่อนเที่ยงทางเซียนอุบล ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปล่อยมาแล้วจ้ะเพิ่นบ่สะดวกให้โทรหาเนาะค่ะเพิ่นให้สาบานานางเว้าเว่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 สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง เอาพี่น้องค่ะมักกะจัดขัดกะเลื่อนผ่านค่ะสำหรับตัวเลขสายด่วนมีที่มาไปค่ะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยจ้า นี่เด้อพี่น้องจ้ะเพิ่นส่งมาให้สาบานานางเว้าสู่ฟังจ้ะ กะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สายด่วนมีที่มาเนาะค่ะสายด่วนก่อนเที่ยงฟันเม็ดเดียวจ้ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ เพิ่นให้มาคือเก้าแปดศูนย์พี่น้อง เก้าแปดศูนย์โอ้ยเลขอันนี้ พี่น้องเอ้ยอย่าว่าจังสันจังสี่เถาะจังได๋สิซื้อได้จ้ะอันผุดโพบกโมบ่เขียบ ตัดให้มีเก้าแปดแปดเก้า ศูนย์แปดแปดศูนย์และก็ศูนย์เก้ากลับไปกลับมานำเด้อพี่น้อง โอ้ยพี่น้องจ๋า เว้าก็เว้าเด้อว่าเลขชุดนี้ จอบเบิ่งแล้วอันโพดโพบักงูบักเขียบจ้ะจังไดสิซื้อได้ เฮ็ดจังไดพี่น้อง มักบ่จ้ะ บ่ซื้อบ่ได้เด้น่ะเข้าโครงการคนละครึ่งเด้นี่ค่ะแต่ว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่คิดว่าซื้อได้อยู่ดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าเลขมันผัดออกแล้ว เนาะค่ะตัวนี้ชุดนี้น่ะ กะลองพิจารณาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเม็ดเดียวคือเก้าแปดศูนย์ถ้าว่าซื้อสามตัวใดก็ต่อยไว้ในเด้อพี่น้องเพราะว่าเลขเพิ่นนี่ค่อนข้างแม่นเด้จ้ะเพราะว่างวดก่อนของเพิ่นก็เข้าเด้อพี่น้องจ้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ที่เพิ่นให้มาจ้ะ งวดนี้ก็พิจารณาเบิ่งตามนี้เลยจ้า แคปหน้าจอไว้จ้ะ เดี๋ยวสามนาสิให้เปรียบเทียบเบิ่งกับงวดเก่ากับงวดใหม่เด้อค่ะ งวดเก่าเพิ่นก็แม่นคักอีหลีจ้ะ อันนี้เป็นสถิติงวดเก่าเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งน้ำจ้า เปรียบเทียบเบิ่งเด้อพี่น้อง สิเขียนกำกับว่างวดเก่าและงวดใหม่ให้เบิ่งน้ำจ้า งวดนี้เพิ่นก็ให้มาเม็ดเดียวคือกันค่ะ กะตามนี้แคปหน้าจอไว้จ้าหรือนำไปเปรียบเทียบนำไปลงทุน เบิ่งว่าเป็นจังใดเป็นตานำไปลงทุนบ่จ้ะ งวดใหม่นี่ เก้าแปดศูนย์ เก้าแปด แปดเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า มีแค่นี้จ้ะ แต่ว่าถ้าว่าศูนย์เก้าออกแล้วก็เล่นที่เก้าแปดแปดเก้าและศูนย์แปดแปดศูนย์แต่ว่าซื้อบ่ได้พี่น้อง อันโพดโพบักโมบักเขียบจ้าหน้ากระดาษ เอ สี่ อันโพดค่ะจักว่าเป็นจังไดซื้อบ่ได้จักตูพี่น้อง โอ้ยบักศูนย์แปดแปดศูนย์ก็จักว่าดังมาจากไสจ้า ก็ตามนี้เลยจ้าสำหรับผู้รอคอยเนาะค่ะหลายผู้หลายคนก็ถามมาหลายหลาย สาวบ้านนาไก่ เอามาก่อนเที่ยงมาเว้ามาฝากมาตอนเป็นสายด่วนก่อนเที่ยงจ้า ฟันไปที่เม็ดเดียว ทางเซียนอุบลเพิ่นก็นำหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนเนาะ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้แน่จ้าเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป นั่นล่ะค่ะตามนั้นเลยจ้า เอาพี่น้องจ้าได้ยินได้ฟังแล้วฟ้าวจ้า ก่อนเพิ่นสิปิดก่อนจ้า ตามนี้เลยเด้อค่ะ ลมกะแห้งแห้งแดดกะฮ้อนฮ้อน จักสิว่าจังใดค่ะลมแรงหรือลมหนาวเนาะเนาะจ้ะ หลายผู้หลายคนก็เป็นไข้เป็นไอเขาลงบอกโรงพยาบาลกะดูแลสุขภาพจ้ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สาบนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าสาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปละจ้ะสวัสดีค่ะ